สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สิบสี่นะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมเป็นเลข เลขเด่นตารางนะครับผมสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับช่วงนี้ก็น่าจะสองงวดแล้วเดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆมาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นเนาะ งวดก่อนก็ ในตารางมาแต่ว่าเจาะไม่เข้านะครับในงวดนี้นี่มาแค่เป็นเพียงแค่เลขเด่นในตารางเนาะนะครับผม ก็ผลที่ออกนะครับพี่ๆห้า สามเนาะ ห้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้านะครับผมเนาะนะครับมาได้ไงแบบนี้เขาชอบมาคู่นะครับหลังๆมาเขาจะชอบมาคู่แบบนี้ตลอดเลยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับไม่เผื่อแผ่เลขตัวอื่นเลยเนาะนะครับ ก็นะครับเลขเด่นตารางตารางของเราในงวดนี้นะครับพี่ๆ หนึ่งนี้มานะครับเนาะเขากลับหัวซะงั้นเนาะหนึ่งมา ห้ามานะครับก็สรุปแล้วมาแค่สองตัวนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ เป็นเลขหกนะครับถ้าเป็นเลขเก้านี่ในจับตารางก็น่าจะเข้าอยู่นะครับผมเนาะผมก็เน้นไปที่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับเนาะสลับหนึ่งมาหนึ่งเก้านะครับส่วนห้าก็ห้าสองมาห้าสามนะครับพี่ๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผมสลับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดที่แล้วมาแค่ตัวเด่นในเลขห้านะครับผมในเลขล่างชุดหกตัวนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับของวันพุธนะครับผมก็ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับแนวทางไม่ถูกใจสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันนะครับผมเนาะแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผม สำหรับในงวดนี้นะครับพี่ๆรู้สึกว่าเก้ากับหกนี่ก็จะเดินดีนะครับเนาะเก้า แต่ว่าในงวดนี้ผมยังชอบตัวนี้อยู่นะครับเนาะพี่ๆ ผมยังชอบเก้านะครับ แปดนะครับผม ห้านะครับ ศูนย์นะครับผม สองนะครับ สี่นะครับผมมีสี่มีเก้ามีแปดมีสองมีศูนย์มีห้านะครับสลับเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ ส่วนเลขนะครับจับคู่นะครับสองตัวเด่นนะครับผมก็จะมี แปดสี่นะครับผม แปดสองนะครับ เก้าแปด เก้าห้า ห้าแปด ห้าสี่ ศูนย์สี่ แล้วก็สองห้านะครับพี่พี่เก้าเนาะ แปดสี่แปดสองเก้าแปดเก้าห้าห้าแปดห้าสี่ศูนย์สี่สองห้านะครับสลับแนวทางสองตัวเด่นนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆตัวเจาะที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็จะมีในที่แปดสี่นะครับผม สองห้านะครับ ห้าสี่ เก้าแปดนะครับผมเนาะแปดสี่ห้าสี่เก้าแปดสองห้านะครับ สลับตัวเจาะตัวเน้นนะครับผมส่วนเลขเด่น นะครับเลขเด่น สามตัว นะครับเลขเด่นสามตัวผมให้ไปที่ ห้าเก้าแปดนะครับผม เก้าสี่ศูนย์นะครับ แปดห้าสี่ แล้วก็ สี่แปด สองนะครับพี่ๆเนาะนี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวเน้นนะครับตัวเน้นสามตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็จะเป็นในที่ ห้าเก้าแปดนะครับ แปดห้าสี่นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ ส่วน ตัวเจาะนะครับในตารางสองตัวในงวดนี้ ก็คือผมชอบในสามตัวนะครับพี่ๆชอบในสามตัวแต่ก็มีสองตัวที่ชอบที่สุดนะครับ ก็นี่เลยนะครับมีสี่นะครับมีสี่มีเก้ามีแปดนะครับก็คือ ชอบถามว่าชอบพอๆกันนะครับแต่ก็หลักๆที่ผม เน้นให้นะครับก็จะมีแปด มีสี่ นะครับผมเนาะ มีสี่มีแปดนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆว่าตัวเลขใจตรงกันหรือเปล่านะครับวิ่งรูดตัวเดียวในงวดนี้ นะครับสี่กับแปดนะครับผมขอนะครับฟันไปที่แปดนะครับพี่ๆ สี่กับแปดนะครับขอฟันไปที่แปดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับก็ขอให้มานะครับงวดนี้ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับขอให้ปังๆเหมือนแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามเนาะแนวทางหวยฮานอยนี่ก็ถือว่า ถือว่ามาทุกวันนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายนี่มาในตัวเน้นด้วยนะครับเนาะตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับก็ สำหรับแนวทางแนวทางนะครับผลนะครับบางทีบางทีนะครับพี่ๆผมลืมไว้ที่ทำงานนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นแผ่นสีสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแผ่นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมจะทำคลิปที่ ที่ทำงานนะครับก็คือในช่วงเช้านะครับที่ผมมาทำงานแล้วก็มีเวลาว่างผมก็ทำนะครับ นะครับเพราะว่าบางทีแล้วนะครับเราทำที่ไอ้ที่ห้องมันไม่ทันนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเลิก โอ ที ไปก็สามทุ่มแล้วเนาะนะครับสามทุ่มไปแล้วนะครับอาจจะไม่มีเวลาทำคลิปนะครับก็เลยต้องเอานะครับแนวทางมาทำไว้ที่ทำงานด้วยนะครับอาจจะลืม อาจจะลืมแผ่นตรงนี้ไว้นะครับบางคลิปอาจจะลืมไว้ที่ห้องบ้างที่ทำงานบ้างนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะไม่ใช่ว่าบาง บางคลิปเนาะแนวทางอาจจะไม่เข้านะครับผมอาจจะพูดว่าลืมแผ่นสรุปบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็คือว่าอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับพี่ๆเนาะนะครับแนวทางเราเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับพี่ๆก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ติดตามผมอยู่แล้วนะครับก็น่าจะรับรู้อยู่แล้วนะครับผมเนาะนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าแนวทางเราไม่เข้าแต่ว่าเรายังพูดว่าเข้านะครับพี่ๆนะครับเหมือนแนวทางหวยลาวพัฒนาเนี่ยก็คือไม่เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับพี่ๆก็คือแบบเฉียดไปเฉียดมานะครับมาแบบ มาไม่เต็มที่ประมาณนั้นนะครับพี่ๆเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับพี่สู้ๆกันต่อไปนะครับก็ขอให้พี่ เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในงวดนี้ผมก็ขอให้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ศรีสุโธหรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ผมนับถือนะครับก็ขอพรนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับรับโชคในงวดนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ